สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาน็อกถนนเซนต์หลุยส์นะครับ แล้วก็ไป ถึงถนนจันทน์นะครับ เป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่า บางทีเรา วิ่งไปสุดสายนี่รถติดรถอะไรเนี่ยย้อนกลับไปย้อนกลับมาก็เลย เอาเท่าที่เราวิ่งไปได้ แล้วก็กลับไปกลับมาได้ประมาณนี้นะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ เราสตาร์ทหรือว่าเริ่มต้นกันที่ถนนที่ซอยเซนต์หลุยส์นะครับ คือยังไม่ได้เป็นถนนนะตรงนี้ คือแยกมาจากถนนสาทรแล้วก็จะทะลุกับถนนจันทน์นะครับ แต่บังเอิญว่า มาเข้าทางถนนจันทน์นะครับ เพราะว่าเคย มันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เคยผ่าน เคยเลยมานะฮะเลยซอยเซนต์หลุยส์มาก็เลยมาอ้อมมาทางนี้ ก็เลยได้คลิป ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ กลับมาดูกันสำหรับซอยเซนต์หลุยส์นะครับ ชื่อเสียงก็คือพวก ร้านอาหารก็จะมีชื่อ ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเห็นคนมา รับประทานอาหารหรือว่ากินอาหารนี่ก็ค่อนข้างเยอะตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง เช้าสายหรือว่าช่วงเที่ยงนะฮะเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมี อยู่เรื่อยๆนะครับ คือเป็นค่อนข้างจะอันนี้พูด ภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือ สไตล์ไฮโซนิดๆนะครับ แต่ว่าคนอยู่เขาก็จะมีสตุ้งสตังกันอยู่แหละ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเข้าไป ทางหันหน้าไปทางออกคือถนนสาทรนะครับสำหรับช่วงเริ่มต้น แล้วก็ ย้อนกลับมา สิ้นสุดที่ถนนจันทน์นะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูในตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงซอยสาทรเซนต์หลุยส์นะครับ ซอยเซนต์หลุยส์ก็เหมือนที่ว่าอาหารการกินเขาก็จะเยอะนะครับ ราคาก็ กลางๆนะครับ กลางๆขึ้นบนนะครับ ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ ก็คือเป็นแหล่งนะครับ แหล่งเศรษฐกิจหรือว่าแหล่งอันนั้นก็เข้าใจได้นะครับ ว่าเขาจะต้องขายในราคา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของเซียนหลุยนะครับก็ตามดูมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็จะสองข้างทางก็อย่างท่านผู้ชมได้ดูนะก็คือ จะมีร้านอาหารร้านรวงขายผลไม้ขายอะไรเหมือน ทั่วๆไปนะครับ ก็ตรงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไป ทะลุกับถนนจันทน์นะครับ คือถนนจันทน์ก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งทั้งเส้นนะครับ เดี๋ยวจะมีเวลาเดี๋ยวก็จะมาวิ่งให้ ถ่ายคลิปให้ดูเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็มาดู เป็นบางช่วงบางตอนนะครับ ว่าจะไปทางไหนอะไรยังไง <coughs> ขออภัยครับ คือก่อนจะถึงถนนจันทน์นี่ฝั่งขวามือนะครับ มันจะเป็นสำนักงานเขตสาทรนะครับ ซึ่งสำนักงานเขตสาทรก็จะมา ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เคยเข้าไป ใช้บริการเหมือนกัน เข้าไปจอดรถแล้วก็เข้าไปธุระ <coughs> บ้างนะครับ ถนนสำหรับเขตสาทร นี่ฮะ ขวามือคือเขตสาทรนะครับ คือหมายถึงสำนักงานเขตสาทรนะครับ จากนั้นเราก็ ตรง มาเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงถนนจันทน์ก็จะเลี้ยวไปทาง ขวามือนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้นะครับวิ่งอยู่ถนนจันทน์นะครับ ถนนจันทน์ก็เป็นช่วงต้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าช่วงกลางๆไปช่วงต้น ดูถนนจันทน์นิดนึง ถนนจันทน์เป็นถนนเก่าแก่นะครับ ถนนแบบ ดั้งเดิม ก็จะเป็นตึก ก็ไม่ได้เก่ามากหรอก เป็นตึกแบบว่า ทำมาค้าขายนะครับ เป็นเรื่องเหมือนแบบ โบราณหน่อยนะครับ ก็คือ ขายของทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกร้านอาหาร พวกร้านค้าอะไรต่างๆ ร้านไหนอยู่ได้เขาก็ขายต่อ ร้านไหนอยู่ไม่ได้ก็ปิดก็ไปขายที่อื่นนะครับ อันนี้เป็น วิถี ชีวิตของคนทำมาค้าขายนะครับ เพราะว่า บางทีมันก็อยู่ที่แหล่งด้วย ว่าแหล่งนี้ควรจะขายอะไรยังไงแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีคอนโดมีบริษัทห้างร้าน ขึ้นประปรายนะครับสำหรับถนนจันทน์นะครับเป็น ช่วง กลางๆนะครับกลางๆมาต้นๆนะครับ รถราก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ช่วง เศรษฐกิจซบเซาอันนี้คิดไปเองนะครับจริงๆก็เราก็ไม่รู้สาเหตุ หรือว่าโควิดด้วยอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันว่าคนก็ไม่อยากจะออก มาข้างนอกเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิป ถนนจันทน์นะครับเซนต์หลุยส์ถนนจันทน์ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม การตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ